Bicolor Pain Aux Chocolate ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่แหววนะคะ ตัวนี้จะเป็นแป้งโด croissant นะ ด้านบนจะเป็นสีช็อกโกแลตโดนะคะ เราจะทำแบบว่าสองสีนะ หรือว่า bicolor นะคะ จากนั้นนะคะตัดที่ไซส์นะคะแปดคูณสิบห้านะ แล้วก็กรีดทำลายวางแท่งช็อกโกแลตนะคะ ลงไปนะแม่แหววจะวางประมาณสองแท่งเนาะแบบนี้นะคะ แล้วก็ม้วน เดี๋ยวไปดูวิธีกรีดใกล้ๆค่ะ ไม่ต้องกรีดเล็กมากก็ได้นะคะ ให้กรีดประมาณนี้แหละ วางแท่งที่หนึ่ง แท่งที่สอง แล้วก็ม้วนนะคะ เป็นรูปแบบนี้เนาะ จากนั้นเราก็จะวางบนถาดค่ะ แล้วก็พุฟนะคะ พุฟออกมาก็จะได้หน้าตาน้องอ้วนๆแบบนี้เลยนะ สำหรับสูตรแป้ง croissant นะคะ แล้วก็สูตรตัวแป้งโดช็อกโกแลตนะคะ สามารถดูในคลาส croissant ของแม่แหววได้เลยนะ ใครยังไม่ได้สมัครก็สามารถที่จะทักแอดมินไปสมัครได้เลยค่ะ ในเตาอบนะคะ ก็จะเห็นน้องหน้าตาน่าทานแบบนี้นะคะ อบออกมาสวยงามน่าทานมากๆ